จ้า มื้อนี้น้องแพรวพราวเนาะ แสงทองของเฮานะคะ ปล่อยหมัดเด็ดแล้วค่ะ ปล่อยหมัดเด็ดแล้วมื้อนี้ค่ะ ตั้งแบบ คือก่อนหน้านี้เนาะ ก็เจอแต่กระแสดราม่าแบบหลากหลายมากมายเนาะค่ะ ตอนนี้ค่ะ ปล่อยหมัดเด็ดแล้วค่ะ ปล่อยช็อตเด็ดให้แฟนคลับ FC ผู้น่ารักหลายคู่หลายคนได้ฟังได้ชมเด้อค่ะ จากนี้ไปลุยค่ะ ลุย น้องแพรวเพิ่นบอกว่าจากนี้ไปลุยค่ะ แพรวพราวแสงทองลุยแล้วค่ะ ไม่รอช้าแล้วค่ะ ไม่ว่าอะไร คอมเมนต์อะไรก็ช่าง ดราม่าอะไรก็ช่างค่ะ ตอนนี้จะปล่อยหมัดเด็ดออกซิงเกิลฉลองโสดแล้วค่ะ FC Winner เลยค่ะ ว่าซั่นว่า น้องแพรวพราวแสงทองปล่อยหมัดเด็ดนะคะ หมู่เจ้าก็สิได้เบิ่งได้เห็นกัน จากนี้ไปแบบมีแต่ความม่วนซื่นค่ะ มีแต่ความสนุกสนาน ร่าเริงค่ะ เนาะค่ะเนาะ คือแบบพักผ่อน ตั้งหลักเต็มที่แล้วค่ะ พักผ่อนตั้งหลักเต็มที่ ลุยอย่างเดียวค่ะ จากนี้ไปลุยอย่างเดียว ลุยแบบไม่ถอยค่ะ เนาะ สำหรับน้องแพรวพราวของเฮาหรือบอสแพรวของเฮาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เฮาก็ต้องมาส่งกำลังใจซอยเด้อค่ะ ส่งกำลังใจซอยให้เพลงที่น้องแพรวเพิ่นสิออกนี่มาใหม่นี่ ให้เฮงๆ ปังๆ เฮาต้องมาเป็นพลังบวกหรือเป็นกำลังใจช่วยนะคะ อ้าว สิอ่านให้ฟังนะคะ ว่ามาจั่งใดไปจั่งใดเด้อค่ะ หยุดตั้งหลักมาพักหนึ่ง ว่าซั่น ล่าสุดแพรวพราวแสงทองลุยจัดเต็มเรื่องเพลง ม่วนม่วนจวดจวดต่อแล้ว เข้าห้องอัดสดๆ ร้อนๆ ใส่เสียงซิงเกิลใหม่ฉลองโสด ว่าซั่น ไม่ได้ร้องคนเดียว แต่พิเศษคือฟีเจอริ่งกับศิลปินในวงวินเนอร์ บรรยากาศในห้องอัดใส่เสียงสนุกสนาน ปล่อยอารมณ์ฟาดเสียงอินเนอร์เต็มที่ เป็นจังหวะลูกทุ่งหรือลูกทุ่งร็อกร่วมสมัย เนื้อหาท่อนหนึ่งร้องว่า บ่มีคนคอยทำให้ผิดหวัง บ่มีคนคอยทำให้เสียใจ เนื้อหาเด้อค่ะ บ่มีไผเฮ็ดเฮาให้เจ็บช้ำ ว่าซั่น ปู๊ สุดยอดค่ะ มีแต่หมู่พาม่วนคอยปลอบใจ ไปแต่หมู่พาม่วนให้สะใจ ให้ ไปแต่หมู่พาม่วนให้สะใจ เสียใจ ให้ความเจ็บช้ำทำไม ฉลองโสด ว่าซั่นเพิ่นว่า เพลงเด้อค่ะ นี่เพลงนะคะ ท่อนเพลง ร้องให้ฟัง เว้าอันนี้อ่านให้ฟังเด้อค่ะ ร้องเป็นเพลงบ่ได้ค่ะ FC รอชมฟังเร็วๆ นี้ ฉลองโสดแพรวพราว FC วินเนอร์ ปล่อยของเต็มที่ คำร้องทำนอง อาจารย์จร ชวีแปง เรียบเรียง อาจารย์ภาคิน อามามนตรี อามาตย์มนตรี โอ้โห ฟังชื่อเพลงแล้ว จวดรัวๆ ซั่น โอ้โห ฟังชื่อเพลงแล้วจวด จวดคัก จวดแน่ จวดแท้อีหลีค่ะ มันเป็นเพลงที่ต้องจวดแบบคักๆ เนาะค่ะเนาะ ซึ่งน้องแพรวเพิ่นกะสิเฮ็ดซิงเกิล เฮ็ดผลงานออกมาให้พ่อแม่แฟนคลับ FC ผู้น่ารักของน้องแพรวพราว หลายผู้หลายคนที่รอติดตามรอชม ได้ฟังได้ยินกันเนาะ จากนี้ไปก็คือมีแต่ความม่วน ความสนุก ความสนาน มันบ่มีการที่มาต้องมานั่งเสียอกเสียใจ ที่ผ่านมามันเป็นแค่อดีตค่ะ น้องแพรวพราวแค่เป็นแค่อดีต จากนี้ไปน้องแพรวเขาลุย ลุยค่ะ ลุยด้วยกับทีมงานนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สุดยอดสำหรับ นี่ อย่าเปิดให้เบิ่งค่ะ <coughs> เบิ่งนะจ๊ะ ความม่วนในรูปแบบเต็มๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวกำลังเปิดให้แฟนคลับ FC ผู้น่ารักเบิ่งนะคะ รอจักหน้อย จังไหนก็สิได้เบิ่ง นี่ เบิ่งนะคะ ทีมงานค่ะ ทีมงาน คุณงามคุณแม่แพรวค่ะ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวก็จะเห็นคุณแม่แพรว นี่น้องเพลง น้องไม้ ร่วมด้วยกันค่ะ ช่วยกันร้องค่ะ ร่วมสมัยกันค่ะ สนุกบ่ค่ะ เห็นบ่ พู้น นู่น นู่น เห็นบ่ เข้าห้องอัดรวมกันพู้น เห็นบ่ ม่วนบ่ พู้น พู้น สุดยอดไหมคะ สุดยอดไหมคะ นี่ บ่ต้องทุกข์ต้องโศกให้มันเสียอารมณ์ค่ะ นี่ มีแต่ความม่วนค่ะ นะ จากนี้ไปน้องแพรวเพิ่นบอกว่า มีแต่ความสนุกสนาน มีแต่ความม่วน เราจะต้องปล่อยสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งมันก็บ่ได้มีอีหยังเกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคนเฮา อดีตมันก็กลับไปแก้ไขไม่ได้ ต้องเอาปัจจุบันค่ะ น้องแพรวเพิ่นก็เป็นคนที่เก่งที่ฉลาดอยู่แล้วเนาะ กับเดี๋ยววันหนึ่ง ฟ้ามีตาสวรรค์มีจริงก็สิเห็นดอกว่าอันใดมันสิเกิดขึ้นแน่เนาะค่ะเนาะ ซึ่งอันสิ่งที่ผ่านๆ มามันก็เฮ็ดหยังสำหรับซุปเปอร์สตาร์แพรวพราวบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่ายืนหนึ่งอยู่แล้วสำหรับคุณแม่แพรวพราวนี่ยืนหนึ่งอยู่แล้วสำหรับคุณแม่น้องนาริตะ น้องโตเกียวเนาะ ซึ่งยายแสงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้เพลงที่เฮ็ด กำลังที่เข้าห้องอัดนี่ออกมาเฮงๆ ปังๆ ทะลุล้านเลยจ้ะ สำหรับน้องแพรวพราวของเฮาเนาะ แฟนคลับ FC ก็เข้ามาคอมเมนต์ให้แบบรัวๆ เลยล่ะค่ะ สิอ่านคอมเมนต์แฟนคลับ FC ให้ฟังเลยค่ะ จัดไปค่ะ น้องแพรวพราว ขอให้ดังๆ ปังๆ นะ กำลังใจค่ะ ว่าซั่น ขอให้ฮิตติดชาร์ต ให้ปังๆ นะคะคุณ โอ้ คอมเมนต์นี่มีแต่คอมเมนต์เข้ามาให้รัวๆๆๆ มีแต่คนให้กำลังใจสำหรับน้องแพรวพราวเด้อค่ะ เฮาต้องมาส่งกำลังใจให้ เฮาต้องสุดยอด ยอดเยี่ยมสำหรับน้องแพรวของเฮานี่ต้องยกโป้ค่ะ เป็นผู้หญิงที่แกร่ง เป็นผู้หญิงที่มีความอดทนสูงมาก เป็นแม่ที่ยอดเยี่ยมค่ะ เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า